ในชีวิตคนเราเองก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะพลิกแพลงสถานการณ์เพื่อจะเอาตัวรอดให้ได้นะเพราะว่าถ้าเรายืนหยัดแบบตายตัวไม่พลิกแพลงเนี่ยเราอาจจะไม่รอดจากสถานการณ์เลวร้ายก็ได้เหมือนกันนะ อย่างในสามก๊กตอนนี้ฮะเหมือนกับโจโฉตอนที่รบกับมาเฉียวนะโจโฉถือว่าแพ้หมดรูปเลยนะ จำเป็นจะต้องควบม้าหนีม้าเฉียวนะม้าเฉียวซึ่งเป็นทหารหนุ่มนะต้องการที่จะฆ่าโจโฉให้ได้นะเพราะว่าโจโฉเนี่ย ฆ่าม้าเท้งพ่อของตัวเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มาเฉียวแก้แค้นมากแค้นหนักต้องการฆ่าโจโฉให้ได้ ก็ต้องควบม้าไล่ติดตามโจโฉนะโจโฉก็ควบม้าหนีอย่างสุดชีวิตนะ ระหว่างที่ควบม้าหนีไปเนี่ย ม้าเฉียวก็สังเกตเห็นโจโฉนี่ใส่เสื้อคลุมสีแดงนะม้าเฉียวก็ตะโกนให้ทหารที่ไล่ล่าไปด้วยเนี่ยบอกว่าคนใส่เสื้อแดงคือโจโฉคนใส่เสื้อแดงคือโจโฉจับโจโฉให้ได้นะโจโฉใส่เสื้อสีแดงนะโอ้โหโจโฉได้ยินอย่างนั้นทำไงฮะก็จำเป็นนี้ต้องถอดเสื้อคลุมสีแดงนะเพื่อจะให้รอดพ้นจากสายตาของม้าเฉียวถูกไหมโจโฉก็จำเป็นต้องถอดเสื้อคลุมทิ้งนะ ม้าเฉียวตามหลังมาก็สังเกตเห็น โจโฉถอดเสื้อคลุมทิ้งก็เห็นโจโฉเป็นคนหนวดยาวก็บอกตะโกนลั่นอีกว่าโจโฉเป็นคนหนวดยาวคนหนวดยาวคือโจโฉจับโจโฉให้ได้โจโฉหนวดยาวนะโอ้โหโจโฉ ได้ยินดังนั้นก็ทำไงดีโอ้มองซ้ายเหลียวขวายังไงดีก็คว้ามีดจากที่เอวมาก็ตัดหนวดทิ้งเหมือนกันนะเพื่อจะอำพรางตาม้าเฉียวนะ หลังจากตัดหนวดทิ้งแล้วนะม้าเฉียวตามหลังมาก็เห็นนะม้าเฉียวก็ตะโกนลั่นอีกว่า คนหนวดสั้นคือโจโฉโจโฉเป็นคนหนวดสั้นจับโจโฉให้ได้โจโฉเป็นคนหนวดสั้นโอ้โหโจโฉดีงั้นทำไงดีพลิกแพลงสถานการณ์มา2ครั้งแล้วครั้งที่3ก็จำเป็นที่ต้องพลิกแพลงสถานการณ์อีกก็เอามีดอันเดิมตัดธงที่มีอยู่นะแล้วก็มา คลุมหนวดไว้เพื่อจะบังตาไม่ให้ม้าเฉียวเห็นนะ ม้าเฉียวเองก็ชักจะ ไล่ตามมาติดๆเหมือนกันนะแต่สุดท้ายโจโฉก็รอดพ้นไปได้นะเพราะว่ามีนายพลนะมีฐานเอกอีกคนหนึ่งนะฮะฐานจึงหนีทัพออกไปแล้วนะกลับเข้ามาช่วยโจโฉ เข้ามารบกับม้าเฉียวเพื่อจะชะลอเวลาเพื่อจะให้โจโฉหนีไปได้นะ โอ้โจโฉก็ถือว่ารอดตายบุดหวิดนะแล้วก็แก้ไขสถานการณ์มาถึง3ครั้ง3ครานะ ในชีวิตคนเราเองในปัจจุบันก็เหมือนกันนะในเมื่อเราเจอวิกฤตเจอสถานการณ์ที่มันบีบรัดเจอสถานการณ์ที่มันบีบคั้นเนี่ยเราเองก็ต้องปรับตัวปรับชีวิตปรับวิธีการดำเนินชีวิตเพื่อจะให้ตัวเราเองเนี่ยอยู่รอดพ้นจากสถานการณ์วิกฤตนี้ไปได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มีความจำเป็นที่จะต้องปรับตัวปรับสถานการณ์พลิกแพลงเหตุการณ์เพื่อที่จะเอาตัวรอดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับโจโฉนะ ยังไงรบกวนกดติดตามกด หัวใจแล้วก็มีคอมเมนต์นะฮะหรือแชร์ด้วยก็ยิ่งดีนะฮะ ครับสวัสดีครับ